มาครับวันนี้พาชมวิธีนำรถขึ้นรถสไลด์ไปส่งลูกค้ากันครับ ขั้นแรกเจ้าหน้าที่จะนำสายรัดมารัดล้อทั้ง4ล้อนะครับ เป็นการยึดรถเอาไว้นะครับ จะเป็นเข็มขัดรัดนะครับ แน่นนะครับ สบายใจได้นะครับ มืออาชีพนะครับพาชมรอบรถนะครับนี่ครับ พาชมรถ ลากนะครับรถสไลด์นะครับ พอยึดทั้ง4ล้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะใช้ไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิกสไลด์รถขึ้นนะครับ พาชมครับ วิธีสไลด์รถอย่างรวดเร็วเลยนะครับนี่ ใช้เวลาไม่นานครับ รถก็จะขึ้นไปอยู่บนรถสไลด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจออกรถซูซูกินะครับ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ เรามีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเงื่อนไขการขายโปรโมชั่นกับคุณนุชได้เลยนะครับ บริการทุกระดับประทับใจ
Suzuki Way of Life.